คอยดูนาง นางเลิกงานมาฝนตกครับนี่ ฝนตก เดี๋ยวจะพาไปออกกำลังกาย พาไปส่งงานปทุมครับ กำลังเตรียมของ กำลังเตรียมของ ได้อหย่างมาหมดเลยครับ ครับ กำลังหาของเลย เอา จะได้อหย่างมา เอา เบิ่ง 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 จะห่ออะไรไป พาไปแต่งตรงแต่งตัว เพราะว่าไอ้งานส่งรอบสาม มาแล้วครับผม งานมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เอา ลืมหยังอีกเนาะ เอา ลืมหยังอีกเนาะ ฟ้าว ฟ้าวนำผัว งานบ่ได้ไป เอาไปใช้งานสักหน่อยนี่ เอาไปใช้งานสักหน่อย เอาไปใช้งานสักหน่อย
เปียกถ่ายกูอีกแล้ว
เปียกไหม
ไม่เปียกหรอก
ห่อสำมะโนครัวอะไรไป
ไก่ย่าง
ไปทำงานหรือว่าไป
กินข้าว
ไปกินข้าว ไปกินข้าวนอกสถานที่
กินข้าวนอกสถานที่แล้วก็กลับบ้าน
โอ้ วันนี้จะใส่งานให้หนักเลย
มีฝาแน่เลย
ไม่มี
เอ้า มี
สปอน ของโดบ ของโดบ สปอนเซอร์มีคาราบาว คาราบาวกับกระทิงแดง ขวดหนึ่ง ขวดหนึ่งแช่อยู่ในนี่ นี่ ขวดหนึ่งแช่อยู่ในแก้วน้ำ เดี๋ยวไปกิน ไปยัง ไปยัง
จะทำของข้าวให้กินข้าว
ทำของข้าวให้กินข้าว
อุ้ย ลืมเอาช้อนมา
ก็ได้อะไรมา
มีช้อนไหม ไม่ได้เอาช้อนมา
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ ได้ไก่ย่างมาครับ
ได้ช้อนไหม
ไปเอาเลย
อยู่ไหนอะ อยู่นี่มีช้อนไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจ
ดูที่หลังมีไหม ถ้ามีก็ไม่ต้อง
มีหรือเปล่า มีช้อนไหม
มีไหม
ช้อนอยู่นี่นี่ เดี๋ยวดูก่อน ไปค่ะ ไปทำงานกันค่ะ ต้องใช้ให้คุ้ม ไปแล้วก็ต้องทำงานค่ะ ไปแล้วก็ต้องทำงาน ตก
มาก็หลับ
ตกไอ้แค่คนเลิกงานเนี่ยนะ แล้วก็เลิกตก แล้วก็ตกใหม่อีกตอน 2 ทุ่ม ไป เราไปส่งงานปทุมกัน